พระเจ้าอวยพรและคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมาหาท่านและมอบสันติสุข อาเมน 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 พระเจ้าอวยพรและคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมาหาท่านและมอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพัน ให้ทั้งครอบครัว หมดทั้งครอบครัว จนชั่วลูกหลาน จนชั่วลูกหลาน ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงศ์พันธุ์อีกนับร้อยพัน ให้ทั้งครอบครัว หมดทั้งครอบครัว จนชั่วลูกหลาน จนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพ งพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมเลวีนิติ เลวีนิติบทที่ 1 เครื่องบูชาเผาทั้งตัว พระยาเวห์ทรงเรียกโมเสสตรัสกับท่านจากเต็นท์นัดพบว่า จงพูดกับคนอิสราเอลและกล่าวแก่พวกเขาว่า เมื่อใครในพวกท่านนำเครื่องบูชามาถวายพระยาเวห์ให้นำสัตว์เลี้ยงที่เป็นเครื่องบูชาของท่านมาจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะ ถ้าเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจากฝูงโค ก็ให้เขานำสัตว์ตัวผู้ที่ไม่มีตำหนิมาที่ประตูเต็นท์นัดพบและถวายสัตว์นั้นเพื่อเขาจะเป็นที่โปรดปรานต่อพระยาเวห์ให้เขาเอามือวางบนหัวสัตว์ซึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องบูชาเผาทั้งตัวนั้นจะเป็นที่โปรดปรานเพื่อลบมลทินของเขาแล้วให้เขาฆ่าโคตัวผู้จากฝูงโคเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ส่วนบรรดาบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะถวายเลือดและเอาเลือดมาปะพรมแท่นบูชาทุกด้านซึ่งอยู่ตรงประตูเต็นท์นัดพบให้เขาถลกหนังเครื่องบูชาเผาทั้งตัวนั้นออกแล้วสับเป็นท่อนๆแล้วบรรดาบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะก่อไฟที่แท่นและเรียงฟืนบนไฟแล้วจึงวางท่อนเนื้อหัวและไขมันตามลำดับไว้บนฟืนเหนือไฟที่แท่นบูชาแต่ให้ผู้นำสัตว์มาถวายเอาน้ำล้างเครื่องในและขาสัตว์ให้เรียบร้อยแล้วปุโรหิตจึงเผาของทั้งหมดบนแท่นเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นพอพระทัยแด่พระยาเวห์ถ้าของถวายของเขามาจากฝูงแกะหรือฝูงแพะให้ผู้นั้นเลือกตัวผู้ที่ไม่มีตำหนิเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวมาถวายให้เขาฆ่าสัตว์นั้นที่ข้างแท่นบูชาด้านเหนือเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และบรรดาบุตรของอาโรนผู้เป็นปุโรหิตจะเอาเลือดสัตว์ประพรมแท่นบูชาทุกด้านให้ผู้ถวายสับสัตว์นั้นเป็นท่อนๆและให้ปุโรหิตคนหนึ่งเรียงหัวไขมันและส่วนต่างๆไว้บนฟืนเหนือไฟบนแท่นบูชาแต่เครื่องในกับขานั้นให้ผู้ถวายบูชาล้างด้วยน้ำและให้ปุโรหิตนำทั้งหมดเหล่านี้เผาบูชาด้วยกันบนแท่นเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นพอพระทัยแด่พระยาเวห์ถ้าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ของเขาเป็นนกก็ให้ผู้นั้นนำนกเขาหรือนกพิราบมาถวายให้ปุโรหิตนำนกนั้นมาที่แท่นบูชาบิดหัวแล้วเผาบูชาบนแท่นให้เลือดไหลออกมาข้างๆแท่นและให้ดึงกระเพาะและฉีกเอาอาหารในกระเพาะออกทิ้งลงริมแท่นด้านตะวันออกในที่ที่ทิ้งมูลเถ้า และให้เขาจับปีกฉีกตัวนกโดยไม่ให้ขาดเป็นสองท่อนและปุโรหิตจะเผานกนั้นที่แท่นบนกองฟืนเหนือไฟเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวคือเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟเป็นกลิ่นพอพระทัยแด่พระยาเวห์
หวังว่าพี่น้องคงจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์เลวินิติบทที่1นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญกับสถานการณ์เรื่องใดอยู่ และพระเจ้าอยากจะตรัสบางสิ่งบางอย่างกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่2ครับ พระคัมภีร์บอกว่า จงพูดกับคนอิสราเอลว่า และกล่าวแก่พวกเขาว่า เมื่อใครในพวกท่านนำเครื่องบูชามาถวาย พระยาเวห์ ให้นำสัตว์เลี้ยงที่เป็นเครื่องบูชาของท่านมาจากโคหรือฝูงแพะแกะ นี่ก็คือข้อบัญญัติในเรื่องของเครื่องบูชาที่คนอิสราเอลจะต้องนำมาถวายแด่พระเจ้า ในบทนี้ทั้งบท เลวีนิติบทที่1นี้ก็มีเครื่องบูชาอยู่3ประเภท โดยแต่ละประเภทนั้นขึ้นอยู่กับฐานะของบุคคลนั้น ถ้าฐานะดีเป็นคนมั่งคั่งก็นำโค มาเป็นเครื่องถวายบูชา เพราะโคเป็นสัตว์ที่มีตัวใหญ่และราคาแพงที่สุด ถ้าฐานะปานกลางก็สามารถจะถวายแกะหรือแพะ ซึ่งอยู่ในข้อที่10นะครับ แต่ถ้าเป็นคนยากจนไม่มีแพะไม่มีแกะ ก็ยังสามารถถวายนกพิราบหรือนกเขา ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีราคาถูกอยู่ในข้อที่14 ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าทุกคนนะครับสามารถมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเฝ้าพระเจ้า ได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร การนำเครื่องบูชามาถวายก็คือเป็นการเข้ามาเฝ้าพระเจ้า ดังนั้นทุกคนต้องนำเครื่องบูชา ของตนมาถวาย ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทั้งสิ้นเมื่อได้นำเครื่องบูชาที่ได้กำหนดไว้มามอบถวายให้กับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พูดถึงในพระคัมภีร์เดิม ในพระคัมภีร์ใหม่บอกในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 บอกว่าให้เราถวายชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า หมายถึงให้เรานำ ความสามารถ <coughs> นำของประทานของเรา ที่เรามี มามอบถวายให้กับพระเจ้า มารับใช้พระเจ้าตามของประทานของเรา แม้ว่าเราจะมีของประทานที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถจะรับใช้พระเจ้าได้เหมือนกัน ไม่มีของประทานไหนใหญ่ ไม่มีของประทานไหนเล็ก ไม่มีของประทานไหนสำคัญ ไม่มีของประทานไหนไม่สำคัญ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าเราต่างคนต่างเป็นอวัยวะของพระวรกายเดียวกัน นั้นอวัยวะในร่างกายสำคัญหมด ไม่มีอะไรไม่สำคัญ ดังนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของอวัยวะ ดังนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของพี่น้องเห็นคุณค่าของของประทานของเขาคริสตจักรประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีของประทานมีตะลันมีความสามารถที่แตกต่างกัน และทุกของประทานจะสำคัญเสมอ ไม่ว่าเราจะมีอะไรเราจะมีของประทานที่มีความสำคัญมียิ่งใหญ่มากนะครับมีคุณค่ามากที่เป็นเหมือนโคเราจะมีของประทานที่เป็นเหมือนแพะแกะเราจะมีของประทานที่เป็นเหมือนนกเขานกพิราบแต่เราก็ สามารถนำมามอบถวายให้กับพระเจ้าเหมือนของประทาน ของทุกๆคนในคริสตจักรก็จำเป็นต่อการสร้างคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับใช้พระเจ้าโดยใช้ของประทานใดก็ตามของประทานบางคน ก็เป็นของประทานที่ต้องอยู่บนเวทีเช่นการเทศนาการนำนมัสการเป็นของประทานที่เด่นชัดหรือ บางคนของประทานของเขาอาจจะเป็นของประทานการปฏิบัติอาจจะรับใช้พระเจ้าด้วยการทำความสะอาดห้องน้ำในคริสตจักรกวาดพื้นคริสตจักรจัด ช่วยมหาสนิทล้างจานหรือทำอื่นๆซึ่งในสายตามนุษย์อาจจะเห็นว่าไม่สำคัญเท่ากับที่เทศนาหรือคนที่นำนมัสการบนเวทีแต่พี่น้องครับรู้ไหมครับในสายตาของพระเจ้านั้นไม่แตกต่าง กันเลย เพราะพระองค์ พร้อมเสมอที่จะรับ ของถวายจากพวกเราทุกคนนั้นทุก คนในคริสตจักรก็ จึงต้องรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่ตัวเองมี เราจะมาอ้างว่า เราไม่มีของประทานเราจึงไม่รับใช้ขอให้คนที่มีของประทาน รับใช้พระเจ้าไปเถิดเราขอมานั่งชมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับนั่นอาจจะใช้ได้ในสมัยพระคัมภีร์เดิม ที่คนอิสราเอลทั้งหมดรออยู่ที่นอกเต็นท์ ให้ปุโรหิต เป็นตัวแทนของเขา นำเครื่องบูชา นำคำอธิษฐานของเขาเข้าไปพบกับพระเจ้าในเต็นท์เท่านั้น ส่วนประชาชนทั้งปวงต้องรออยู่นอกเต็นท์เข้าไปในเต็นท์ไม่ได้เฉพาะปุโรหิตที่มาจากเผ่าเลวีเท่านั้น นั่นสมัยพระคัมภีร์เดิมกำหนดว่าคนอิสราเอล12 เผ่าให้11 เผ่าทำงานหาเงินและมอบ10 ลดให้กับ1เผ่าคือคนเลวีและไปรับใช้พระเจ้าดูแลงานที่เกี่ยวข้องกับพระวิหารคนเลวีจุดตะเกียงเปลี่ยนโต๊ะเครื่อง ถวายโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์นะบางคนถูกคัดเลือกเป็นปุโรหิตต้องไปจุดตะเกียงต้องไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบางคนเป็นมหาปุโรหิตต้องเข้าไปในห้องชั้นในที่สุดเรียกว่าอภิวิสุทธิสถานเป็นคนส่วนน้อยที่มีโอกาสจะเข้าไปใน วิสุทธิสถานและอภิวิสุทธิสถานส่วนคนส่วนใหญ่อีก11เผ่าต้องรออยู่ด้านนอกอันนั้นเป็นหลักการของพระคัมภีร์เดิมเพราะอะไรครับเพราะใน1เปโตร บทที่2ข้อที่9พูดอย่างชัดเจนว่า ตอนนี้เราทุกคนนั้นเป็นใครครับเป็น ปุโรหิตแล้ว ในพระคัมภีร์เดิมเราเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นปุโรหิต มีปุโรหิตเป็นตัวแทน เป็นคนกลางนำเรื่องราวของเราไปเข้าเฝ้าไปทูลต่อพระเจ้านำเรื่องของพระเจ้ามาบอกเรานั่นคือพระคัมภีร์เดิม ในพระคัมภีร์ใหม่ในปัจจุบันนี้พระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคน คริสเตียนทุกคนเป็นปุโรหิตหลวงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั้นเมื่อเขาบอกว่าเราเป็นปุโรหิตแล้วก็มาดูหน้าที่ของปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมว่าเขาทำอะไรเราก็จะเห็นว่าเขาทำงานที่เกี่ยวกับพระพลา เขาทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องถวายเขาทำงานที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่ในพระพลาแบกหามพระพลา นี่คือคนเลวีและปุโรหิตเป็นงานแบบนั้นดังนั้น เมื่อเราคริสเตียนเราถูกเรียกว่าเป็นปุโรหิตเราก็ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องอยู่ภายในคริสตจักร เราต้องใช้ของประทานของเราในการปฏิบัติรับใช้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคริสเตียนเราต้องลาออกจากงานประจำมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลากันทุกคนไม่ใช่แต่หมายความว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราสามารถจะรับใช้พระเจ้าในพื้นที่ชีวิตของเราใน Marketplace ของเราในที่ที่เราทำงานอยู่นั่นแหละตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนั่นแหละเป็นที่ที่เราจะรับใช้พระเจ้า อย่างไรครับ ด้วยชีวิตของเรามีชีวิตที่ดีทำงานด้วยความซื่อสัตย์ทำงานด้วยความสุจริตทำงานด้วยความรับผิดชอบจนเพื่อนๆในที่ร่วมงานเห็นแล้วประทับใจ จนเจ้านาย ของเรามองเห็นแล้วยกย่องเราและโปรโมทเรา ขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นอันนี้เรียกว่ามีชีวิตที่ดีและเป็นแบบอย่างในพื้นที่ชีวิตในที่ทำงานใน Marketplace ของเราเพราะที่นั่นคือที่รับใช้พระเจ้าของเราดำเนินชีวิตอย่างดีใช้ของประทานที่มีอยู่ เพื่อทำให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเรานี่ก็เรียกว่าการใช้ของประทานในการรับใช้พระเจ้าในพื้นที่ชีวิตของเราแล้วก็คริสเตียนทุกคนเป็นปุโรหิตดังนั้นจึงไม่มีใครสักคนเลยที่จะไม่ได้รับใช้พระเจ้าในพื้นที่ชีวิตทุกคนจะรับใช้พระเจ้าทุกคนจะประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่ด้วยคำพูดอย่างเดียว ไม่ใช่ด้วยคำพูดอย่างเดียวชีวิตหนักกว่าคำพูด ชีวิตมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดเขาจะเชื่อในสิ่งที่เขามองเห็น ไม่ใช่เขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินจากเราอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ที่เราทั้งหลายรู้ว่าเราทั้งหลาย เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นปุโรหิตหลวง ต้องนำ ชีวิตของเราของประทานของเรามามอบถวายให้กับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นของประทานใดก็ตาม ถ้าเรารับใช้พระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อเราทำถูกต้องแล้วขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะรับใช้พระเจ้าในพื้นที่ชีวิตของเราที่จะประกาศข่าวประเสริฐไม่เพียงด้วยคำพูดของเราแต่ประกาศข่าวประเสริฐด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีของเรา ให้คนมองเห็นชีวิตของเราแล้วมองเห็นพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคน ที่ทำงานใน Marketplace ในบริษัทในห้างร้านในโรงงานในโรงเรียนในโรงพยาบาลให้ชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะพาคนมารู้จักกับพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราด้วยกันนะครับให้การแพร่ระบาดลดน้อยลงให้การเสียชีวิตลดน้อยลงให้รัฐบาลสามารถจะสั่งวัคซีนที่มีคุณภาพเข้ามา แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อจะทำให้เราได้รับวัคซีนกันครบถ้วนและสามารถจะป้องกันโรคไวรัสได้ทั้งประเทศอย่าให้สถานการณ์เลวร้ายรุนแรงขึ้นพระเจ้า ช่วยเราได้อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเราขอพระเจ้าโปรดอวยพรประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราพระเยโฮวาราฟานายแพทย์ผู้ประเสริฐโปรดควบคุม รักษาปริมาณคนที่เป็นโรคโควิดไม่ให้สูงมากไปกว่านี้โปรดดูแลคนที่เสียชีวิตให้อัตราการเสียชีวิตนั้นต่ำลงมาจนสามารถจะควบคุมได้ขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้คนในประเทศของเราปลอดภัยจากเชื้อโควิดอวยพรรัฐบาลที่จะจัดหาวัคซีนที่ดีมีประสิทธิภาพมาให้กับประชาชนของเขาขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องใดก็ตามพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายถ้าพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องใดก็ตามให้เอามือวางตรงจุดนั้นพี่น้องที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้ให้พิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่ท่านกำลังเป็นอยู่หรือคนของท่านบางคนเป็นอยู่เข้ามาในช่องของคอมเมนต์และเราจะอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บของท่านให้หาย อาเมนไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วให้เราเอามือวางตรงจุดที่เราเจ็บป่วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายมีสิทธิอำนาจเหนือผีมารซาตานและมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ วันนี้เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคคอเลสเตอรอลสูง ความดันสูง ความดันต่ำ จง หายเป็นปกติ มะเร็งทุกจุด ต่างๆในร่างกายจงออกไป เนื้องอกในทุกจุดต่างๆจงฝ่อลง เส้นโลหิตในสมองที่ตีบ จงขยายขึ้น เส้นโลหิตในหัวใจที่ตีบจงขยายขึ้นให้เลือดไหลเวียนได้ตามปกติ ตับที่ไม่ทำงาน ตับที่แข็งเป็นมะเร็ง ตับที่มีไขมันแทรกตับในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงหลุดกลับคืนสู่สภาพเดิมเป็นปกติ ไตที่มีปัญหาทำงานไม่ถึง 100% จงกลับคืนมาทำงานถึง 100% มีปัญหาเรื่องการฟอกไตขอพระเจ้าให้ประสิทธิภาพของไตทำงานได้ดี ขอพระเจ้าอวยพรโรคปวดหลังโรคไมเกรนโรครูมาติซึม เรื่องเจ็บกระดูกในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากร่างกายนี้โรคหวัดโรคกระเพาะโรคทุกโรคในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากร่างกายนี้ขอการปกป้องขอการดูแลให้ร่างกายนี้เป็นวิหารของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐาน ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในการเดินทางไปทำงานทำภารกิจต่างๆของท่านในวันนี้นะครับให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อให้พระเจ้าอยู่กับท่านทุกหนทุกแห่งพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุ กเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์